มาออกแล้ว ขณะนี้มาพอรักเป็นตัวนำทรงสมรตัวที่สองมังกร ยู เอส เอ ตัวที่สามน้องปาริชาติตัวที่สี่ฟ้าอำนวยที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้ามังกร ยู เอส เอ เป็นตัวนำมาพอรักตัวที่สองทรงสมรตัวที่สาม น้องกำไลตัวที่สี่ฟ้าอำนวยที่ห้า ที่ป้ายแปดมังกร ยู เอส เอ เป็นตัวนำมาพอรักตัวที่สองทรงสมรตัวที่สามน้องกำไลตัวที่สี่ฟ้าอำนวยตัวที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด มังกร ยู เอส เอ เป็นตัวนำมาพอรักตัวที่สองทรงสมรตัวที่สาม น้องกำไลตัวที่สี่ น้องปาริชาติที่ห้าที่โค้งป้ายหกทางตรงมังกร ยู เอส เอ เป็นตัวนำมาเพราะรักตัวที่สองน้องกำไลตัวที่สามทรงสมรตัวที่สี่น้องปริชาติตัวที่ห้าขณะนี้มังกร ยู เอส เอ เป็นตัวนำมาเพราะรักเริ่มในขึ้นมาทางในขณะนี้มังกร ยู เอส เอ เป็นตัวนำมาเพราะรักตัวที่สองขณะนี้มาเพราะรักเร็วในพาขึ้นเป็นตัวนำมังกร ยู เอส เอ ที่สองน้องปริชาติที่สาม